ทีนี้ก็ฟังบทเพลงของ อายอดรักสลักใจนะฮะฟังบทเพลงชื่อว่า ลิ้นมหาเสน่ห์นะฮะ ลิ้นนี่ก็ใช้งานบางทีก็เสน่ห์เหมือนกันนะ ผม พูดเล่นๆนะฮะ ทำงานทั้งวันได้1,500เดินไปเดินมารับ5,000ความสามารถไม่มีความหมาย ลิ้นกระดาษทรายมันคลังจริงนั้น เป็ดย่างไก่ย่างมันย้อย ก็ของอร่อยทั้งนั้นผักชีโรยหน้ามาหลอกเจ้านายนะบอกผักชีนะมัน ทำงานทั้งวันได้1,500เดินไปเดินมารับ5,000คนลิ้นสั้นดูมันขัดเขินยศก็ไม่เดินเงินหรือก็สั้นเจ้านายก็คอยตะแคงยากเอ้ยตำแหน่งเลยคัน พูดไปไม่ได้กว่านี้แค่นี้เก้าอี้ก็ร้อนเป็นควัน ทำงานทั้งวันได้1,500เดินไปเดินมารับ5,000คนลิ้นสากมีศักดิ์มีสี คนโน้นก็พี่คนนี้ก็ท่าน ฝีมือน่ะไม่เท่าไร แค่เพียงเจ้าไก่หัดขัน พวกดีจ้องสับให้สิ้น สมองไม่ดิ้นเอาลิ้นช่วยดัน ครับผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยด้วยนะฮะก็ผ่านไปนะฮะ